มามาร้องเพลงกัน อิสระค่ะพี่ดอนสวัสดีค่ะ และกราบงามงาม แฟนผู้ฟังทุกทุกทาง ที่เชียร์น้องอยู่คือเก่า และเจนจะมาบอกข่าวขอแรงใจจากทุกทาง เชียร์เอาไว้ ในหนึ่งคน และตราบใดฟ้ายังแจ้งสว่างดอกสดใส ขอแรงเชียร์แรงใจ อย่าสุนี เลยเด้อ จ้า อย่า เด็กๆเล่นน้ำไปด้วยครับพี่น้องจ๋ามาเด้อ สาวบ้านนาชื่อเจี๊ยบที่คนรู้จักร้องลำด้วยใจรักกับแฟนนั้นจงเมตตา อยู่บ้านนอกอยู่กับท้องไร่ท้องนาขอแฟนนั้นจงเมตตาจะเชียร์ให้เจี๊ยบโด่งดัง ถ้าเจี๊ยบดังได้จะไม่ลืมแฟนแฟนทุกท่านที่ช่วยกันนานเป็นร่มโพร่มใจทุกคน ให้แรงเชียร์แม่ยามท้องฟ้ามืดมนเจี๊ยบขอบคุณทุกคนที่ยังเชียร์เจี๊ยบเสมอมา ยังจำได้สนะขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่านยังจำได้สนะขอบใจทุกแรงเชียร์ทุกท่านโปรดสงสารสาวหน้าผู้หน่อยคอยเจ้าอย่างนี้ทุกมื้อนี้คอยแต่แรงใจถึงสิเดินปันได้ก็ซอยเชียร์ในเด้อจ้า สาวบ้านป่าทุ่งนาคาดอน กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลใจ ให้แฟนแฟนที่เชียร์ทุกกำลังใจ อย่าปล่อยให้เจ็บเจ็บ สิบนิ้วพระนมก้มลงกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตจะให้แฟนแฟนนี้หายคุณคุณแม่พ่อลูกขออำนวยอวยชัยจากนี้ต่อไปจะเจ็บจะไม่ลืมพระคุณ คุณแฟนแฟนเหลือหลด คุณแฟนแฟนเหลือหลด ทุกคนจะได้ห่างปล่อย จะเชื่อลูกหลานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย เรื่อยๆอย่าป่าเอาเบื่อเด้อแฟนขอบคุณอ้อมแขนที่ยังเหลือล้น หากไปดนดนเด้อแฟนเด้อ เด้อแฟนเด้อ ไอ้โลด จบลงไปแล้วค่ะ หนึ่งผลงานเพลงนะคะ เดี๋ยวก่อน จบไปค่ะหนึ่งผลงานเพลงนะคะอ้าว เด็กๆต่อบอ ต่อต่อ มาพี่น้องมาฟังต่อด้วยกับพี่น้องเด้อ มื่อนี้ไม่ได้ไปไสนะคะ เล่นน้ำจุสาค่ะฉันไม่ทราบเป็นของตัวเองนะคะพี่น้องเอ๋ย
จะขึ้นมาลงมา
เดี๋ยวก่อนให้ร้องเพลงก่อน เล่นอยู่กับร้านนี่แหละพี่น้องเอ๋ยไม่ได้ไปไสดอกค่ะมันฮ้อน มาสิร้องเพลงให้ฟังเด้อมึงเด้อ อ่าลูกสาวคนละใจปกติอยู่เนาะ จะวิ่งน้ำสิป้าเด้อนำ ถึงโทรศัพท์ป้าเด้อ หลานสาวล่ะ ข้าวออกหงเป็นพวงกลม ถึกสายลมลมเป็นลาว จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมหยังน้อแม่ป่า มาคือบา ดอกผัดแห้ง สาวน้าหัวใจแรง คิดฮอดเป้าดอกคนไกล หรือเขามีคนหลายใจ จนว่าสาย ลม ฟอง
มันตูดมันตูด มันบ่ไป
ยาวจะยาว ตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนรึงเฝ้าคิดถึงคนรักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้ทักผู้เคยบอกว่าลมแบบนี้ ซาซาอย่างนอ ซาลมปีนี้ กระแสลมพัดละดี ละดีน้องคอยไปหา จำคำอ้ายสัญญาใจเอาไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนา แล้วนะคือบ่มาดักสัญญาใจ โทรหาอ้ายให้บ่วางจากเทือโทรหาอ้ายใส่บ่วางจากเทือโผดเอาเหลือเลี้ยว เมื่อวันคืนน้องยืนกับคนสา ว่าเป๊พ่อหน้าอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้สาวหน้าตาดีดีเดี๋ยวกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติด เห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบอกกล้ารับสายถ้าบอกให้โทรมา ที่ได้สัญญาไอเปลี่ยนอยู่ที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนใจลมเวียนมันก็ตอบว่าแฟนน้องเป็นทาง สายลมคราง เมื่อออกพรรษาเมื่อลมพัดพาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องให้คอยอยู่นะ ไปหาบ่ได้ ลมสา ว่าคนหลายใจ คนเว้าใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเขาคงลม สัญญาฮักเขาคงลมฟังเสียงลมตึงตึงบกตาใครสาวนะ ไกลๆจากมือใดบ่นอน้องจะรอพี่รออายอยู่หรือไปอยากได้ยินจากปากให้ จากคนหลายใจ อยากย้ายบ้าน จบไปค่ะหนึ่งผลงานเพลงนะคะ โอ้ โอ้ นั่นก็ไม่ได้ไปใส่แล้วพี่น้องเล่น เล่นน้ำอยู่ตรงนี้แหละค่ะกับหลานหลานเมื่อแล้ว เล่นแต่โดดแล้ว จนปากแหลกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เล่นไปน้ำแล้วก็ร้องเพลงไปน้ำ โอ้ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้นางซี่ก็บลงมาครับพี่น้องเอ้ยนางว่าน้ำเมื่อย นางก็เลย เล่นอยู่กับหลานนี่แหละค่ะ เล่นไปแล้วจะนอนก็มาอีก นั่งเล่นน้ำอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย มาค่ะ แม่น้ำอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันร้อน ใต้ต้นมะม่วงนี่แหละค่ะ บรรยากาศนั่งชิวๆเนาะแต่อยาก จิบเบียร์เย็นๆเด้ อ้าว โอ้ยหลุด ค่ะ ไป วัดไปแล้วไปเลยตก พี่น้องคะคลิปนี้ก็จะฝากไว้สำหรับนี้ด้วยจ้า ขอบคุณนะคะที่กลับมาเบิ่งมาชมขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ